กับข้าวที่พี่เคยได้กินแล้ว แพงที่สุดเลยในชีวิต คืออะไร
ที่อะไร ผัดกะเพราเนื้ออะไรเงี้ย มันก็เข้ากันเลยเข้ากันครับสามสิบบาท
แล้วพี่เคยอยากกินอย่างอื่นแล้วไม่ได้กินไหมคะ
ก็ได้กินซื้ออย่างอื่น นี่ก็เบื่อกับข้าวอะไรซื้อหน้าๆกินหน้าๆมั้ง
ราดหน้า
ครับ
แล้วพี่เห็นในทีวีพี่ไม่อยากกินแบบอย่างคนอื่นเขามั่งเหรอกินไก่ทอด กินพิซซ่า
โหมันแพงครับ <laughs> ไม่มีตังค์ครับ
อยากกินไหมก็อยากกิน
อยากกิน ครับ
หมูกระทะ แต่มันแพง
แพง
พี่กล้ามีเงินเก็บบ้างไหม
ตอนนี้ไม่มีเลยครับ
ทุกวันนี้ที่เคยมีเงินเยอะที่สุดในชีวิตจากน้ำพักน้ำแรงที่พี่กล้าเนี่ย หางานทำแล้วได้เงินมาคือเท่าไหร่คะ
ที่ทำงานโรงพยาบาลก็ได้ประมาณหกพันกว่า
หกพันต่อเดือน
ครับ
ถือว่าเยอะ
เดือนออกทีครับ
อืมถือว่าเยอะสุดแล้ว
ครับ ก็ ทำงานไปวันเนี้ย เย็นแล้วปั่นจักรยานกลับ ตีห้าไปแล้ว ตีห้าครึ่งมั่ง ขยันเนี่ยหมอเขาโชว์ว่าขยัน ใช้อะไรใช้ง่าย
เป็นเพราะพี่รู้ว่า ด้วยความที่ร่างกายเราเป็นแบบเนี้ย มันก็เหมือนกับเราพยายามเราอ่ะจะต้องขยันให้มันมากกว่าคนอื่นทั่วไปถูกไหมคะ
ครับ ต้องสู้ต้องสู้ต่อไป ต้องสู้เลย
มันเหมือน
ถ้าไม่สู้มันจะท้อ
มันเหมือนไม่มีใครเข้าใจพี่เลยเนาะ
ครับ
แล้วถ้าหมดพี่สาวพี่ไปเนี่ยใครจะเข้าใจพี่กล้านะ
ก็อยู่ตัวเดียวชีวิตต้องสู้ ต้องสู้ต่อไป
เห็นบอกว่านอกจากเก็บขวดเก็บเศษเหล็กขายเก็บของเก่าขาย
ครับ ครับ
ก็มีไปเก็บผักบุ้งขายด้วย เก็บที่ไหนยังไงอะคะ
ก็เก็บตามตลาดเนี่ย ตลาดนัดอย่างเงี้ยเขาจะกินขวดทิ้งทิ้ง ตลาดนั้นเปิดท้าย
อืม อันนั้นคือเก็บขวด เก็บของเก่า
ครับ
แล้วไปเก็บผักบุ้งอะเก็บที่ไหน
เก็บที่บ้านครับข้างต๊อบ
อ๋อมันจะมีผักบุ้งขึ้นอยู่
บ้านยาย ครับ
แล้วทำอะไรอีกคะงาน
ตกเบ็ดตกปลา
ตกปลา ตกปลาอะไรอะ
มันมีมันมีปลาหมอมีมีมีหัวปลาครับ
ตกเอาไว้กินหรือว่าตกเอาไว้ขาย
ทีก็กินมั่งขายมั่ง
แล้ววันหนึ่งตกได้กี่ตัวคะ
ก็ตก ได้พีก็สามตัวพีสี่ตัว
ถ้าสามตัวสี่ตัวนี่มันพอขายเหรอพี่
ก็เอาไว้เอาไว้กินแต่คือว่ามันมันปลามันไม่ค่อยจะกินหรอก
เอาไว้กิน
มันค่อยกินนะครับ แต่คือว่า ทำบุญไม่ขึ้นเอ้ยทำบาปไม่ขึ้น
ทำบาปไม่ขึ้นก็แสดงว่าเวลาที่พี่ไปตกปลาเนี่ย ปลาไม่ค่อยกินเบ็ด
มันไม่กินไปแล้วแต่มันต่อเฉย
ต่อเฉยๆพี่ใช้ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
มันรู้ มันรู้แล้ว กุ้ง แล้วก็ไส้เดือน
อืม เวลาตกได้ทีนึงตกได้ขนาดไหน
ที่ตกได้ไข่ทองอ่ะที่บ้านอ่ะ มันแต่มันไม่ไม่กินหรอกมันก็ ตอบแล้วแหละ
ก็แสดงว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้เอาปลาไปขายหรอกถ้างั้นถูกไหมส่วนมากก็จะตกมากินซะมากกว่าเพราะว่ามันสองสามตัวเอง
ครับ
อืมเพราะเราใช้วิธีใช้เบ็ดตก
ผมก็อยากได้บ้านได้บ้านมีได้ที่ มีรถคัน ซาเล้ง หาเก็บขวดขาย
เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่คนอื่นเขาไม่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 รังเกียจเราอะเพราะว่าเหมือนกับ
ครับ
เราอยากจะ ไปเก็บขวดที่ไหนยังไงก็ไปขายเพราะเราเลือกไม่ได้แล้วถูกไหมคะ
เมื่อก่อนเก็บเยอะเมื่อก่อนเก็บเยอะกองกองกอง เก็บไว้เยอะก่อนให้ขายทีเดียวเลย ขายทีเดียวเลย
แล้วทุกวันนี้ถามนิดนึงค่ะว่าที่พี่กล้ามาเป็นเด็กวัดแล้วก็มาช่วยงานวัดเนี่ยพี่กล้าทำอะไรบ้าง
ก็หนึ่ง <coughs> พอเย็นพอ ต้องถู ถูศาลาก่อน
ถูศาลา
กวาด กวาดถูบางทีบางทีพระเขาทำเอง พระทำเองแล้วก็ อ่าเขาฝ่าแล้วฝ่าแล้วอะไรแล้วใช่ไหม แล้วก็ เย็นมาก็ตั้งโต๊ะ เรียงโต๊ะเป็นแถว ห้าโมง ห้าโมงเย็น ตั้งโต๊ะให้เขา
อืม
แล้วก็ผมก็มานั่ง หางต้นไม้อะ กลัวเขาเรื่องเกียรตินะ
กลัวเขารังเกียจ ก็เลยไปนั่งตรงต้นไม้
ตั้ง นี่ต้นไม้น่ะตรงใกล้ๆโบสถ์เลย
ไปนั่งทำอะไรอ่ะ
ก็นั่งเล่นนั่นแหละเป็นว่า พระลงมาสวด นะ เดี๋ยวเวลาก็นั่งเขาก็
อืม
พอแขกไปแล้วไปแล้วปุ๊บเก็บโต๊ะเก็บฝาเก็บแก้วใส่ถุง
เก็บ
ประจำ ทำอย่างนี้ประจำ